ค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนม สอง ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ครูสายก็จะมา สอนในเรื่องของ การเขียนรายงานจากการศึกษาค้นคว้านะคะอ่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูความหมาย ความหมายของการเขียนรายงานจากการศึกษาค้นคว้านะคะ นั่นก็คือการเขียนรายงานจากผลที่เราได้ไปศึกษาค้นคว้ารวบรวมสำรวจ หรือปฏิบัติเกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งอย่างเป็นระบบ แล้วก็นำมาเรียบเรียงโดยใช้รูปแบบที่เป็นทางการ เพื่อที่จะนำเสนออาจารย์ หรือว่าสถานศึกษานะคะ ความสำคัญความสำคัญของการเขียนรายงานคืออะไรนะคะหนึ่งเลยทำให้เราเนี่ยเอ่อได้ฝึกศึกษาค้นคว้าได้ด้วยตนเองนะคะ ได้รู้จัก สืบค้นข้อมูลจากแหล่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการสัมภาษณ์จากทางอินเทอร์เน็ต หรือว่าจากแหล่ง เรียนรู้ชุมชนต่างๆนะคะ ได้สามารถรวบรวมข้อมูลได้อย่างเป็นระบบตามหัวข้อที่ตนเองสนใจ สามารถวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือของข้อมูลที่นำมาใช้นะคะ รู้จักการเขียนรายงานด้วยภาษาที่เป็นแบบแผนนะ โดยผ่านกระบวนการคิด ที่เรียงลำดับเนื้อหาอย่างเป็นระบบ แล้วก็สุดท้าย สามารถที่จะอ้างอิงงานที่เขียน แล้วก็นำไปใช้ได้อย่างถูกต้อง ขั้นตอนนะคะในการจัดทำรายงานการศึกษาค้นคว้าหนึ่งเลยก็คือการเลือก หัวข้อเรื่อง นั่นหมายความว่า เอ่ออาจจะเป็นเรื่องที่ครูกำหนด หรือว่าจะเป็นเรื่องที่นักเรียนเอ่อเลือกหัวข้อขึ้นมาเองก็ได้นะคะ ถ้าเป็นเรื่องที่ นักเรียนเลือกเองก็จะเป็นก็ควรที่จะเป็นเรื่องที่นักเรียนสนใจ หรือว่ามีความรู้ในเรื่องนั้นๆนะคะ เพื่อที่จะได้ เอ่อง่ายนะคะ แล้วก็สามารถทำให้ได้เสร็จตรงตามกับเวลาที่มีจำกัดนะคะสอง การกำหนดจุดมุ่งหมายหรือขอบเขตของเรื่องก็คือเมื่อเรารู้หัวข้อเรื่องแล้วเนี่ยเราก็จะต้องกำหนดจุดมุ่งหมายนะคะว่าเราจะนำเสนอความรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไร เพื่ออะไรและก็มีขอบเขตเพียงใดนะคะสาม ศึกษาค้นคว้าแล้วก็รวบรวมข้อมูล อันนี้ก็คือการไปหาความรู้เพื่อนำมาเขียนรายงาน แล้วก็อาจจะเริ่มจากการสำรวจนะแหล่งข้อมูลต่างๆว่ามันมีที่ไหนบ้าง รวบรวมข้อมูลจาก จากแหล่งไหนได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เสร็จแล้วข้อสี่ก็คือวางโครงเรื่อง วางโครงเรื่องก็คือการวางกรอบของเรื่องนะคะ ที่ว่าเราจะเขียนว่าเราจะเขียนเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะกำหนดหัวข้อ หัวข้อหลัก หัวข้อย่อยนะคะ ซึ่งก็จะทำให้เห็นโครงสร้างของรายงานที่เราจะทำได้คร่าวๆนะคะ ก็จะคล้ายๆกับการเขียน เอ่อเรียงความที่เราเรียนผ่านไปแล้วค่ะ ก็จะต้องมีการวางโครงเรื่องก่อนนะคะ ต่อไป ห้า เรียบเรียงเนื้อหา ก็คือเมื่อเราได้ข้อมูลมาแล้วเนี่ย เราก็นำมาเรียบเรียงเนื้อหาตามลำดับของโครงเรื่องที่เราได้ ทำเมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วก็เสร็จแล้วก็ ในแต่ละหัวข้อเนี่ยก็จะต้องที่จะทำไมคะสัมพันธ์แล้วก็สอดคล้องกันโดยเราจะใช้ภาษาที่เป็นภาษาระดับทางการกระชับชัดเจนแล้วก็ถูกต้องและสุดท้ายเนี่ยเมื่อเรียบร้อยแล้วเราก็ตรวจสอบแล้วก็จัดทำเป็นรายงานที่สมบูรณ์นะคะจัดทำเป็นรายงานที่สมบูรณ์เพื่อนำเสนออาจารย์หรือสถานศึกษา ต่อไปนะคะก็คือส่วนประกอบของรายงานซึ่งก็จะมีทั้งหมดสามส่วนในส่วนแรกก็คือส่วนประกอบตอนต้นก็จะมี ปกนอกนะคะปกนอกก็จะประกอบไปด้วยชื่อเรื่องชื่อผู้เขียนรายงานชื่อครูชื่อวิชาชั้นเรียนโรงเรียนภาคเรียนการศึกษาแล้วก็ปีการศึกษาใบรองปกจะเป็นกระดาษเปล่าหนึ่งแผ่นคั่นไว้ระหว่างปกนอกกับปกในนะคะต่อไปก็จะเป็นปกในก็จะเหมือนกับกับปกนอกเลยนะคะคำนำก็เป็นข้อความต่อไปข้อคำนำนะคะคำนำจะเป็นข้อความที่ เกริ่นทั่วไปนะคะทำให้ผู้อ่านเข้าใจภาพรวมของรายงานนะคะอาจจะกล่าวความเป็นมาของการสำรวจแล้วก็รวบรวมข้อมูลหรือแม้กระทั่งขอบคุณผู้ให้ความช่วยเหลือก็ได้นะคะห้าสารบัญนะคะเป็นการเรียบเรียงลำดับหัวข้อของเนื้อเรื่องแล้วก็ถ้ามันเป็นเรื่องยาวก็ให้บอกเลขหน้าของแต่ละหัวข้อด้วยนะคะ ต่อไปส่วนของเนื้อหาส่วนที่สองก็จะประกอบไปด้วยบทนำเนื้อหาแล้วก็สรุปนะคะบทนำก็จะเป็นส่วนที่กล่าวถึงหัวข้อของรายงานบอกหลักการเหตุผลความมุ่งหมายนะคะของรายงานที่เราได้ทำขอบเขตรวมไปถึงวิธีการศึกษาค้นคว้าข้อมูลส่วนเนื้อหาก็จะเป็นส่วนสำคัญที่สุดนะอันนี้สำคัญที่สุดของการทำ รายงานนะคะ ต่อไปสรุปก็เป็นการสรุปผลของการศึกษาค้นคว้าแล้วก็เสนอแนะประเด็นที่ควรศึกษาค้นคว้าต่อไปนะคะแล้วก็ส่วนสุดท้ายก็คือส่วนท้ายก็จะประกอบไปด้วยบรรณานุกรมแล้วก็ภาคผนวกบรรณานุกรมก็จะเป็น รายชื่อหนังสือหรือเอกสารแหล่งข้อมูลอื่นที่ใช้ประกอบในการทำรายงานก็จะเรียงตามลำดับพยัญชนะตัวแรกของชื่อผู้แต่งหรือแหล่งข้อมูลนะคะ ต่อไปอันนี้จะเป็นตัวอย่างตัวอย่างของการเขียนบรรณานุกรมที่นำข้อมูลมาจากหนังสือนะคะภาคผนวกคืออะไรภาคผนวกก็คือส่วนความรู้เพิ่มเติมที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเนื้อหาโดยตรงอย่างเช่นข้อความภาพสถิติตาราง ช่วยเสริมรายละเอียดเพิ่มเติมที่มีนะมีในเนื้อหา นะคะะมาดูภาษาที่เราใช้ในการเขียนรายงานนั่นก็คือเป็นภาษาที่จะต้องเป็นทางการไม่ใช่ภาษาพูดคำผวนศัพท์แสลงอักษรย่อคำย่ออย่างเงี้ยเเราไม่ใช้นะคะใช้ภาษาที่มีความหมายชัดเจนนะคะแล้วก็ระวังเรื่องของการสะกดคำการแบ่งวรรคคำหรืออการฉีกคำต่างๆด้วย นะคะต่อไป สรุปความรู้นะคะ การเขียนรายงานจากการศึกษาค้นคว้านะคะ ก็จะมี สาม หัวข้อใหญ่ๆนะคะ ความสำคัญ ขั้นตอน แล้วก็ส่วนประกอบ ความสำคัญก็คือเป็นการฝึกค้นคว้าจากแหล่งข้อมูลต่างๆ แล้วก็นำมารวบรวมอย่างเป็นระบบตามแบบแผน ส่วนขั้นตอนของการเขียนรายงาน เลือกหัวข้อ กำหนดจุดมุ่งหมาย ศึกษาค้นคว้า แล้วก็รวบรวมข้อมูล วางโครงเรื่อง เรียบเรียงเนื้อหา แล้วก็ตรวจสอบจัดทำเป็นรายงานที่สมบูรณ์ อีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนประกอบก็จะมีส่วนตอนต้น ส่วนเนื้อหา และก็ส่วนประกอบตอนท้ายนะคะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับการเขียนรายงานจากการศึกษาค้นคว้านะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะสำนักพิมพ์วัฒนาพานิชสำราญราษฎร์นะคะ ในการที่คุณครูได้นำข้อมูลมาใช้ในการประกอบสื่อการเรียนการสอนในครั้งนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ หวังว่านักเรียนทุกคนนะคะ ก็ได้รับความรู้จากการดูคลิปในครั้งนี้ แล้วก็สามารถเขียนรายงานได้อย่างถูกต้องนะคะ